ธ.ก.ส.เตรียมโอนเงินและก็ออกแผนโอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้ในส่วนของเกษตรกรรอบ 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ กลางเดือนเร็วสุดกรกฎาคมนี้โอนวันละ 1 ล้านรายได้รับแน่นอน เตรียมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนของท่านได้เลยที่ www เยียวยาเกษตรกร .com ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap ทุกๆคนนะคะ วันนี้ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอีกเช่นเคย ในส่วนของ www เยียวยาเกษตรกร .com รอบที่ 3 เตรียมรับเงินรอโอนเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรในส่วนของรอบที่ 3 เนี่ยภายหลังที่คณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์นะคะ ได้สรุปผลการอุทธรณ์ว่ามีจำนวนผู้ที่ได้รับการอุทธรณ์หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วเนี่ยอยู่ที่จำนวน 192,512 รายนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะในทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้ตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อนของผู้อุทธรณ์แล้วพบว่าคงเหลืออยู่ที่ 189,663 ราย ข้อมูลนี้ณวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยไม่ซ้ำเลขบัตรประจำตัวประชาชนและได้รับจำแนกสถานของผลการอุทธรณ์ออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าในส่วนของกลุ่มที่อุทธรณ์มียังไงบ้าง 1 ก็คือกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่เข้าหลักเกณฑ์ที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือ กลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ต้องรอผลการพิจารณาอยู่ที่ 7,297 รายนะคะและในขณะเดียวกันนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ออกมายืนยันนะคะว่า ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะเร่งดำเนินการพิจารณาการอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของตัวไวรัสโควิด -19 เนี่ยให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะซึ่งจะทยอยโอนในส่วนของรอบที่ 3เริ่มโอนตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ทางธ.ก.ส.ก็ได้เผยแผนในส่วนของตารางการโอนเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตารางการโอนเงินว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร และพี่น้องจะต้องรอโอนยังไง เขาจะบอกแต่ในส่วนของวันที่แล้วก็จำนวนคนที่จะโอนนะคะ ส่วนรายชื่ออะไรต่างๆนะเป็นในส่วนของขั้นตอนของทางธนาคารธ.ก.ส.ไป แต่ทีนี้เราเป็นเกษตรกรเราต้องเข้าไปเช็คที่ www เยียวยาเกษตรกรว่าจะโอนวันไหน แต่ส่วนมากนะคะ เคยได้รับวันไหนก็จะได้รับประมาณช่วงนั้น อาจจะคลาดเคลื่อนหน่อย เราก็ต้องเช็คในเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com เอานะคะ อย่างไรก็ตามนะคะในเดือนกรกฎาคมที่จะในเดือนนี้ละค่ะ 2563 เนี่ยทางธนาคารธ.ก.ส.ก็ได้แจกแจงรายละเอียดถึงแผนการจ่ายเงินให้เกษตรกรตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ย เดือนกรกฎาคมโดยมีกำหนดนะคะ แอดจะขึ้นในส่วนของตารางไว้ให้นะคะ ก็คือเริ่มโอนเลยก็คือตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็คือ 15 กรกฎาคม 16 กรกฎาคม 17 กรกฎาคม 18 กรกฎาคม แล้วก็ 18 กรกฎาคมอีกครั้งนะคะ รวมถึงวันที่ 19 กรกฎาคม แล้วก็วันที่ 20 กรกฎาคม 21 กรกฎาคม และก็วันที่ 22 กรกฎาคม ส่วนการโอนนะคะ โอนวันละ 1 ล้านรายเลยนะคะ โอนวันละ 1 ล้านราย แต่ว่าจะมาคาดเคลื่อนในส่วนของวันที่ 22 ก็คือจำนวนอยู่ที่ประมาณ 500,000 รายนะคะ อันนี้ก็คือตารางการโอนของทางธนาคารธกส.จะเริ่มโอนในเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไป รวมแล้วประมาณ 7 วันนะคะ 9 วันนะคะ ที่จะโอนให้กับทางเกษตรกรเนี่ย ทีนี้ เกษตรกรท่านไหนที่รับทราบแล้วท่านก็สามารถเช็คสิทธิ์ของท่านได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของทางธนาคารธกส.นะคะ ก็ได้สรุปตัวเลขในการโอนเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนเนี่ยมาให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนะคะ ก็คือในส่วนของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โอนไปแล้วอยู่ที่ 7.3 ล้านรายค่ะ เป็นจำนวนเงินอยู่ที่จำนวนกว่า 36 ล้านบาท แล้วก็ตรวจสอบสถานะอยู่ที่ 22,372 รายนะคะ แล้วก็มาดูในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือจำนวนเกษตรกรที่ได้รับโอนไปแล้วจำนวนกว่า 7.3 ล้านรายค่ะ จำนวนเงินทั้งหมดที่โอนไปนะคะ ก็ประมาณจำนวนกว่า 36 ล้านบาท แล้วก็อยู่ระหว่างรวมผลการโอนทั้งสิ้นก็ 73 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ทีนี้เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชีนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ ถ้าท่านได้รับข้อมูลและท่านสามารถตรวจสอบที่ธนาคารธกส.ได้ อยู่ที่ 121,484 ราย แล้วก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินได้นะก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 124,938 ราย แล้วก็มีเกษตรกรบางส่วนนะคะ ที่ขอสละสิทธิ์อยู่ที่จำนวน 5 ราย อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ทางธนาคารทาง Esan Zap มาค่ะ ได้นำข้อมูลมาฝากพี่น้องทุกๆคนนะคะ ในส่วนของการรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการโอนเยียวยาเกษตรกร .com แต่ว่าในรอบที่ 3 มาแน่ค่ะ กรกฎาคมโอนวันละ 1 ล้านราย ยังไงให้ท่านตรวจสอบเช็คสิทธิ์ของท่านได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com นะคะสำหรับวันนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ